ส่วนข้า คือ COIN NEWS MOON
Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมในเนื้อหาของ XRP นะครับอื่นนะครับผมขอโปรโมท 2 กระดานคือ Bitget แล้วก็ Bitrue นะครับ Bitget ท่านใดอยากจะฝากเหรียญ XRP หรือ Luna Classic ก็สามารถฝากได้นะครับ ดอก 5-10% ระยะเวลาการฝากคือ 30 วัน กระดาน Bitrue นะครับ ใครจะเก็บนะครับในฝั่งของเหรียญต้นน้ำเนี่ย ครบที่สุดดีที่สุดกระดาน Bitrue ฝั่งของ XRP นะ ไม่ใช่เหรียญต้นน้ำทั่วไปนะครับ เนื่องจากสภาวะอุปทานของ XRP ตอนนี้ล้นตลาดนะครับ โทเค็นประมาณ 22 ล้านโทเค็นหายไปจากเว็บเทรด อันนี้เผยแพร่นะครับ หรือว่าซอสเนี่ย มาจาก Leonidas Hajiloisu นะ โอ้ชื่อนี่อ่านยากมากๆเลย ขออ่านว่า Leonidas ละกัน นะครับ นักวิจัยด้านคริปโตเคอเรนซีก็พบว่าแพลตฟอร์มการซื้อขายคริปโตเคอเรนซี มียอดเงินไหล เกือบประมาณ 22 ล้านเหรียญ XRP ในสัปดาห์แรกของปี ก็การวิเคราะห์เนี่ยก็ติดตามจาก Unknown Wallet นะครับ เขาบอกว่ามี XRP อย่างน้อยประมาณ 1 ล้านเหรียญ เผยเห็นว่ายอดคงเหลือในทุกแพลตฟอร์มเนี่ย ก็ ที่ติดตามก็ลดลง 0.14 ตั้งแต่ 31 ธันวาคมนะครับ ฉะนั้นสภาวะอุปทานตอนนี้ล้นตลาดอาจดูเกินความจริงไปมาก แต่ปริมาณการซื้อขายรายวัน 2-4 พันล้านดอลลาร์นะครับ ฉะนั้นตอนนี้มีปัญหาเรื่องของอุปทานนะเนาะ XRP มันต้องปล่อยไปสักระยะหนึ่งนะครับ ราคามันถึงจะไป ต่อมาก็คือ Alchemy Pay นะครับ พยายามที่จะจับมือ กับองค์กรหนึ่งก็คือ Coinbase นะครับ เพื่อจะขยาย ฐานการใช้ Stablecoin โดยเฉพาะ USDC ผ่าน CoinEx นะครับ ตรงนี้ คนที่โพสต์เนี่ยคือ Alchemy Pay เลย วันที่ 7 มกราคมปี 2026 ใน X นะ ก็น่าจะเป็นเรื่องของการชำระเงินนั่นแหละนะครับ เราก็เพิ่มฐานการขยายตลาดคือ พยายามที่จะให้เข้าไปฝั่งของอเมริกามากขึ้นนะครับ เพราะ Alchemy Pay เนี่ยหรือ เหรียญ ACS เนี่ยตอนนี้ก็เป็นอยู่ในโปรเจกต์ของ RWA ด้วย ช่วงนี้มีเหรียญหนึ่งที่เกี่ยวกับจัสตินซันนะครับ ชื่อ LIT นะครับ หรือ Liner หรือ Lighter นะครับ เนาะตัวนี้ก็พุ่งขึ้น 11.0% นะครับท่ามกลางการเปิดตัวของโครงการแล้วก็ซื้อคืน นะครับ เนื่องจากมีการซื้อคืนเราก็น่าจะมีการเผาด้วย อันนี้เป็นข้อมูลของ On-Chain Lens นะครับ กระเป๋าดิจิตอลอายุ 7 วันเนี่ย ได้ฝาก USDC ประมาณ 2 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หนึ่งในนั้นก็น่าจะเป็นจัสตินซัน นะครับ ก็ฝากเอาไว้เราก็ได้เหรียญนี้เราก็ มีการเริ่มเทขายเหรียญแล้วนะครับตอนนี้ก็อย่าไปเพิ่งไปไล่ตามนะ เพราะว่าสภาวะตลาดของคริปโตเคอเรนซียังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เรื่องของราคา Bitcoin นะตอนนี้ มันก็มีอยู่2ทฤษฎีแหละนะครับบางคนก็ยังเชื่อเรื่องของ4ปีอยู่ นะแต่มันก็จะมีนักวิเคราะห์ที่ ตอนนี้คนค่อนข้างสนใจมากกว่านะครับก็คือฮันตัน นะ หัวหน้านักวิเคราะห์ของตลาดของ Bybit Learn นะครับตัวนี้ เขาบอกว่าแหล่งความต้องการใหม่ๆเป็นลักษณะของวัฏจักรไปแล้วนะครับแม้ว่านักลงทุนรายย่อยยังมีบทบาทสำคัญในตลาดคริปโต แต่บทบาทที่สำคัญจริงๆคือนักลงทุนสถาบัน นะครับอันนี้ก็เป็นมุมมองได้รับการสนับสนุนจากริชาร์ด ฮาร์เชอร์นะครับผู้อำนวยการฝ่ายของ Open Pay นะครับก็กล่าวนะครับว่าผู้เข้าร่วมมีทรัพยากรมากหรือมีเม็ดเงินมากโครงสร้างของตลาดก็เติบโตขึ้น นะครับฉะนั้นเขากล่าวว่าการฟื้นตัวในปี 2026 เป็นการบีบตัว ของความแข็งแกร่งนะครับฉะนั้นการเงินเนี่ย ก็ไหลเข้าใน ETF ตั้งแต่วันที่ 2 ถึง 5 มกราคม นะครับเงินไหลเข้าก็เกิดพร้อมกับ Bitcoin พุ่งทะลุ 94,000 ดอลลาร์ก็เป็นการฟื้นตัวจากปีที่แล้ว นะครับที่ลงไปถึง 80,000 ก็ลองมาดูกันนะครับว่ารอบนี้จะผ่าน 95,000 หรือไม่ ถ้าผ่าน Bitcoin ก็อาจจะกลับไปเล่นที่ 120,000 130,000 อีกรอบหนึ่ง นะครับอาจจะเล่นแบบ Bitcoin เนี่ยวัฏจักร ถามว่า4ปีเนี่ย มันยังนับอยู่ได้ไหมนะครับ ผมบอกเลยนะครับว่าปัจจัยเนี่ย คือไม่ใช่นักขุด กับ เมาแล้วนะครับคงไม่ใช่เมาหรอกเป็นวาฬระดับกลางแล้วแต่เป็นนักลงทุนสถาบัน มีเม็ดเงินขนาดใหญ่ นะครับดังนั้น จากที่เรารอ4ปีนะครับเรื่องของการขุดเราอาจจะต้องรอข่าวเรื่องของการทำ QE นะครับในรอบนี้จริงๆรอบที่แล้วเนี่ยไม่ต่างกันเลยนะครับตั้งแต่ มันดัมราคาลงไปที่ 16,000 ดอลลาร์เนี่ย ในสมัยของไบเดนนะครับก็ในปี 2022 ใช่ไหมเดือนพฤศจิกายน นะครับแล้วก็ธันวาคมเริ่มมีการพิมพ์เงินนะครับราคา Bitcoin ก็ค่อยๆฟื้น เนาะ ผมมองว่าวัฏจักรเนี่ย4ปีเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของการพิมพ์เงินมากกว่า นะครับก็ต้องดูว่า พรรคไหนหรือ ในช่วงสมัยไหนเนี่ย นะครับในประธานาธิบดีแต่ละช่วงของ4ปี เขาจะมีการพิมพ์เงินเข้ามาเนาะ นะครับก็เป็นนโยบายของการเมืองที่ ผมว่าทุกคนก็ต้องเจอนะครับเราก็ทำใจได้อยู่แล้วว่ามันก็ต้องเกิดนะครับยังไงก็ต้องมีการพิมพ์เงินเข้ามาอย่างเยอะมหาศาลนะครับเพราะว่า ทาง ประเทศสหรัฐอเมริกาก็จะมีการใช้จ่ายที่เยอะมากๆนะครับแล้วก็มีสภาวะหนี้สินล้นตัวด้วยไมค์แมคกอเน่เขาบอกว่า Bitcoin อาจแตะระดับที่ 50,000 ดอลลาร์สหรัฐในปี 2026 นะครับไมค์แมคกอเน่ก็เป็นผู้อาวุโสนะครับหรือนักวิเคราะห์อาวุโสจากบลูมเบิร์กต่อมาเป็นข่าวสุดท้ายก็คือผู้บริหารของ Galaxy ก็คาดการณ์ว่าสภาพคล่องของคริปโตเคอเรนซีจะเพิ่มขึ้นเนื่องจากนักลงทุนเก่าเนี่ยนะครับมีแนวคิดอนุรักษ์นิยม ก็ จะส่งต่อมรดกให้แก่ผู้อื่น นะครับผู้บริหารระดับสูงของ Digital Galaxy เนี่ย Galaxy Digital ก็คาดการณ์ถึงการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างการเงินนะครับและอาจเร่งการยอมรับสกุลเงินดิจิตอลทั่วโลกโดยไม่ต้องขับเคลื่อนตลาดด้วยเทคโนโลยีเพียงอย่างเดียวแล้วไม่ต้องมีการโปรโมทโปรเจกต์นู้นโปรเจกต์นี้นะครับ altcoin ตัวนู้นว่า เขามีสรรพคุณอะไรบ้างนะครับแต่เขาก็จะใช้เรื่องของ Bitcoin นั่นแหละ นะครับเป็น strategy research นะครับดังนั้นไอ้ส่วนนี้มันก็จะทำให้เป็นการเร่งนะครับ ให้ ตัวของตลาดคริปโตเคอเรนซีเนี่ยมีการเติบโต อย่างรวดเร็วนะครับข้อมูลโดยทั่วไปเนี่ยน่าจะมีอยู่ประมาณนี้แหละ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามแล้วก็มีกลุ่มนะครับนั่นก็คือ XRP นะครับแล้วก็ Amazing Rich New Moon Coin นะแล้วผมฝากกระดาน MEXC ไว้ละกันนะครับท่านใดอยากจะซื้อเหรียญต้นน้ำ สามารถเข้าไปเล่นได้เลยนะครับผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ นะก็ค่าธรรมเนียมค่าแก๊สถูกด้วยนะครับถ้าเกิดสนใจก็ ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมก็ฝากสำหรับเสื้อช่องนะของ Coin New Moon นะครับตอนนี้เหลือไม่เยอะละ นะครับที่มีอยู่ในสต็อกก็เนื้อผ้าก็จะทนมากๆเลยนะครับ บางตัวเนี่ย นะครับอย่างตัวเนี้ยนะครับ ผมใส่มาตั้งแต่แรกๆตอนเปิดช่องเนี่ยทำเสื้อออกมานะครับเป็นผ้าเนื้ออย่างดีเลยแบบเดียวกันเลยนะ อันเนี้ยผมใส่มา 5-6 ปีแล้วเห็นไหมอันเนี้ยลอกนะครับ เห็นป่ะครับ ตรงเนี้ยลอกตามอายุเลยนะแต่ตัวเนื้อผ้าเนี่ยไม่ลอกนะครับ อันเนี้ยข้อดีมากๆเลยนะครับใส่มาเป็น10 ปีนะแล้วรวมถึง มันก็จะเหมาะเป็นชุดกีฬาด้วยนะครับ ถ้าเกิดสนใจก็เข้ามาพูดคุยด้วยกันได้นะครับใน ช่องทาง Amazing Rich New Moon Coin นะครับที่กลุ่มนั้น
กระดาน MEXC เป็นกระดานสำหรับ ลงทุนเหรียญต้นน้ำ ท่านใดสนใจแบ่งความเสี่ยงมาได้ ทั้ง ราคาถูกนะครับ คือค่าธรรมเนียมค่าแก๊สถูกมากๆ ฝั่ง spot ไม่มีฝั่ง future ถูกกว่าที่อื่นแน่นอน รวมถึงคู่เทรดของเหรียญต้นน้ำค่อนข้างครบ และกระดาน MEXC ติด 10 อันดับแรกของ Coin Market Cap ด้วย นะแล้วก็กระดาน MEXC ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกระดานที่ the best of the best ความเสี่ยงกระจายมาได้ ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ ลองเข้ามาพูดคุยหรือสมัครก็ได้ หลักสูตรเรียนต้นน้ำเรียนก่อนรวยก่อนมีทั้งออฟไลน์ออนไลน์และวิดีโอคลิป ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ หลักสูตรเรียนต้นน้ำมีแทบครบรสทั้งเล่นสั้นเล่นยาว spot และ future นะครับ แล้วมีหลักสูตรอันอื่นอีกมากมายที่จะ support คุณให้พอร์ตของคุณเติบโตมากยิ่งขึ้น ในเดือนหนึ่ง เราจะรับแค่ 10 คนนะครับ ในราคา 3,500 บาท
โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Life's a mess. Your trades stress free.
You're late. Interviews are over. <gasps> You're hired. Welcome aboard.
Life's a mess. Your trades stress free.